เอาแล้วผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมสวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเอาท่อที่เมือง3กันนะผมไปเอาท่อกันนะครับผมก็ เอารถแมคโครยกขึ้นเหมือนเดิมครับผมนะครับก็ เขาให้เราเอาไอ้นี้มา เอาแบบมาเอาแบบวางท่อมานะครับผมเอาแบบวางท่อเสร็จก็แม่งให้เอาไปเอาท่ออีก <laughs> ไม่รู้จะวางแบบทำไมโอ้ย ถ้าผมรู้อย่างนี้ผมเอาไป2คันสักแล้วเนาะ นะผม ไม่รู้ว่ามันจะให้เอามาสอง ให้เอามาสองรอบสองรอบเนาะ ไปผมจะเราไปเมืองที่3กันเลยนะผมก็ เอาแมคโครลิฟแฮยกขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้เอาเคนยกขึ้นนะเอาแมคโครลิฟแฮของเรานั่นแหละ นะครับผมเย้ยทำไมมันเป็นแบบนี้โอ้โหอยากสงสัยอยากนอนสุสานมา <laughs> สุสานอยู่ตรงนี้ สงสัยอยากนอนสุสานโอ้ยไม่เอาไม่นอนไปละโอ้มีหอนาฬิกาด้วยครับผมหน่อยอยู่ด้านบนนะหอระฆังหอระฆังไม่ใช่หอนาฬิกา แม่โอเคผมไป ไปแล้วผมที่เมือง3ผมเจอกันนะผมเดี๋ยวเราจะลัดไปทางเหมืองแล้วกันเนาะมาดูกันว่า เราจะเจออะไรบ้างกับการเดินทางครั้งนี้นะครับ <laughs> ไปวูนบูนบูนไปครับผมไปจวดครับผม จวดไปเลยจวดไปเลย แม่สวัสดีครับพี่ทำไมวิ่งช้ายังอ่ะพี่เอ้ยวิ่งช้าวิ่งเร็วๆหน่อยดิ ไป บูนบูนผมแปลกใจเหมือนกันว่าหินมันงอกได้หรือไงเนี่ยฮะ เอ๊ะมันมาทำถนนนี่ <laughs> มันมาทำถนนนี่มันทำ เข้าไปในซอกหินได้ไงฮะ แล้วว่าหินมันงอกได้เหรอเนี่ย ผมก็งงอยู่นะครับ มันทำถนนมันทำเข้าไปในซอกหินเลยยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เขาเหมือนกันนะครับ โอเคผมไปเรื่อยๆผมเอ้าจะชนทำไม เฮ้ยหนักใจหนักใจไปเราขับมุมมองนี้กันดีกว่าผมปึ๊บบืนบืน บูนไปไปจวดเลยผมจวดเลย นะครับผมไปไปไป นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลุมเยอะเลย หลุมเยอะมากครับทุกคนครับหลุมเยอะมากจริงๆนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะโอ้โหรถเอาเกรดเดอร์มาเกรดสักรอบดีไหมเนี่ยฮะ เกรดเดอร์มาเกรดสักรอบดีไหม มันไปยากเหลือเกินนะผม ทางไปยากเลยครับผมทางไปยากมากครับผมโอ้โหไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ผมเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆนะผม เอาขาพาดเตียง <laughs> เอาหัวพาดปะ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ทางก็หลุมนี่ดีเยอะโอ้เนี่ยหักเลี้ยวมันไม่เลี้ยวให้เลยหักเลี้ยวก็ไม่เลี้ยวอะไรของพี่แกครับ โอ้ยเจออะไรมันเยอะแยะมากมายผมกับการเดินทางนะผมดูผมจะเลี้ยวแบบดีฟให้ดูเลี้ยวเข้าไอ้นี้นะ เลี้ยวเข้าโอ้โหชนปิวเลย <laughs> ชนปิวเลยทุกคน เดี๋ยวมันจะเลี้ยวเข้าตรงนี้แบบว่า แรงๆให้ดูนะ จะเลี้ยวเข้าแบบเอารอยดำๆเลยอีกเดี๋ยวนะอีกเย้ยเอ้ยโอ้ยไม่โอ้ย โอ้ยโอ้โห ไม่เสียหลักได้ไงครับทุกคนครับโอ้โห ผมเหยียบคันเร่งด้วยเลี้ยวด้วยนะเนี่ยโอ้โหดูดิรอยดำ <laughs> ดูรอยดำดิโอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะโอ้ว้าวผมทำได้ไงเนี่ย ผมทำได้ไงเนี่ยทุกคน รถคันนี้เป็นคันแรก ผมทำได้ไงเนี่ยโอ้โหดูรอยเลี้ยวดิโอ้ เป็นรอยดำแล้วก็ ไม่มีไม่ไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรไม่แหกโค้งอ่ะนะผมก็เดี๋ยวท่ออันนี้เอาท่อนี้ไปทั้งหมด6ท่อนแล้วกันนะผมก็ แถมไหมแถมไหมแถม7ไหม ผมอยากวางท่ออันเล็กๆมากกว่า เอ้ยท่อใหญ่เลยเนี่ย อ๋ออันนี้ท่อใหญ่ผมอันนี้ท่อเล็กผมอยากวางท่ออันใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มันเอาขึ้นรถได้แค่5อันนะครับไอ้ท่ออันใหญ่ๆนะผมโอเคเดี๋ยวเราเอาไอ้ ท่อตัวนี้ขึ้นรถกันเลยครับผมปื๊บไป โอเคเจ้าฟันปีศาจเหมือนเดิมครับผมเจ้าฟันปีศาจเหมือนเดิมนะครับ ในการยกขึ้นในครั้งนี้ผมเป็นรถของบริษัทเราเองนะผมมันรถของบริษัทเราเองนะครับ ก็เราเอามานะผมเพราะว่าเครนเขาพังนะเครนเขาพัง นะผมก็เขาบอกว่าถ้าจะยกก็ต้องจ้างเครนมาไม่งั้นก็เอารถตัวเองมายกนะครับผม นะครับเราก็แล้วมาเลยนะครับผม ก็ ไม่ใช่ปัญหาผมว่าเรามีแมคโครอยู่แล้วนะครับมีแมคโครอยู่แล้วโอเค ยืบ โอ้โหทำไมมันโอ้โห ทำไมมันขึ้นยากอย่างเงี้ย แล้วแม่งมาหาฝั่งรถไม่มาผมแต่ว่าออกจากรถมันมาอะไรของพี่เคครับเนี่ย ว่าเดี๋ยวเราหักไป ขยับดันไปอีกก่อน ไปโอ้โห โอ้โหทำไมมันดันไม่ไปทั้งที่รถ มันไม่รู้มันติดบั๊กหรือมันติดบั๊กหรือมันไม่มีแรงผมก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นบั๊กมั้งครับน่าจะเป็นบั๊กนะ ปั๊บนี่โอเคผมก็เดี๋ยวเราจะยกขึ้นรถกันเลยครับผมก็ทั้งหมด6ท่อนนะ ในการยกครั้งนี้ครับผมก็ผมจะลองตักดูที่มันจะตักได้หรือเปล่า <laughs> ตักไม่ได้ผมตักไม่ได้นะ โอเคของผมปั๊บโอเค แม่ยกขึ้นมาโอเค ก็ทั้งหมด6ท่อนครับผมทั้งหมด6ท่อนนะ ก็มาเลยเลยผมก็ล่ำกันเลย จวดครับผมเดี๋ยวค่อยไปเอาลง เดี๋ยวค่อยไปเอาลง แบบพิสดารนะผมที่หน้างานของเรานะครับ ชื่อไอ้นั้นมานี่มานี่โอเคถึงอยู่โอเคเอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลยนะครับ เอาขึ้นยังไงก็ขึ้นเถอะขึ้นไปเลย เอาขึ้นยังไงก็ขึ้นเถอะไป ยังไงก็เอาขึ้นเถอะเดี๋ยวก็ลงอยู่ดีเดี๋ยวก็ลงเหมือนกันอยู่ดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ลงเหมือนกันอยู่ดีอ่ะเอาขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปโอ้โห3ชั้นเลยเหรอ โอ้โห3ชั้นเลยวะทุกคน แม่โอ้โหเรียง3ชั้นได้เลยเหรอผมอยากเอาไปเต็มรถจังเลยนะ <laughs> อยากเอาไปเต็มรถเนี่ย จะกี่อันวะ ครับผมโอเคเราอาจได้กี่นาทีแล้วน่ะ6 นาทีโอเคเดี๋ยวเรา เอารถกลับไปกันเลยครับผมไปโอ้ โห ผมชอบตรงนี้มากเลยตรงที่เลี้ยวเข้ามาเนี่ยแบบไม่แหกโค้งไม่อะไรเลยนะไม่เสียหลักเลยนะแบบเลี้ยวธรรมดาเลยนะโอ้โห ดีมากเลยครับผมเดี๋ยวผมอยากให้มันเป็นแบบเนี้ยไม่ต้องแหกโค้งไม่ต้องอะไรเนาะ ดีมากเลยครับผม โอเคทุกทีมันจะแหกโค้งนะทุกทีนะ โอ้โหมาลองดูเราจะมาลองเลี้ยววงเวียนดูครับผม เราจะมาลองเลี้ยววงเวียนดูว่ามันจะเสียหลักอีกหรือเปล่านะมา แวบเลี้ยววงเวียนนะผมปึ๊บโอ้โหดำเลยดำปืดเลยโอ้โห ทำไมเลี้ยวมุมมองนี้มันไม่ โอ้โหชน <laughs> ทำไมเลี้ยวมุมมองนี้มันไม่เป็นไรวะผมก็งงอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหผมจะไปทางนู้นโอ้อะไรของพี่แกครับเนี่ย ผมจะไปทางเหมืองมันก็ให้มาทางนี้อะไรวะ อ๋อโอเคผมจะเลี้ยวไปฝั่งนี้นะปึ๊บ จะไปทางเหมืองนะครับผมไป เดี๋ยวเราก็จวดไปอีกเหมือนเดิมครับผมจวดไปเหมือนเดิมครับจวดไปเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวขากลับผมจะไปทางนี้เลยแล้วกันเนาะนี่ไปทางนี้นั่นแหละ เขาอนุญาตให้วิ่งผ่านได้ครับผมวิ่งผ่านได้นะ โอ้โหนี่ผมโอ้โหมึงเอาท่อเทิร์นอย่างนี้ <laughs> ท่อเทิร์นอย่างนี้มันไม่ตกหรือไงวะ <laughs> ปืนโอ้ไปประมาณโอ้6ท่อนนะผม6ท่อนนะไม่เยอะไม่เยอะนะครับผมไม่เยอะ จวดเลยครับผมจะจวดครับผมจะจวดนะครับผมแล้วก็ดูผมจะเลี้ยวซอยนี้ว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะอีไม่เหลือว่ะ มันหักไม่ไปเลยครับผมมันหักไม่ไปเลยนะ ถ้ามันจะเสียหลักก็คือมันจะหักไม่ไปเลยมันจะแบบมันจะอยู่มันจะตรงจวดมาเลยนะผมมันจะตรงมาเลยนะ มันจะหักไม่ไปเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปหน้าเลยครับผม นี่ก็วิ่งผ่าเมืองหนึ่งอีกครับผมก็ไม่รู้จะเจออะไรบ้างเนาะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเอาลงกันนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเอาลงกันนะครับ โบนโบนโบนฟู นซิ่งเลยผมซิ่งจะจวดผมซิ่งจะจวดนะครับ สิ่งจดจวดเดี๋ยวเราพามาทำงานนี้อีกครับผมนี่งานอยู่บนภูเขาตรงนี้นะครับโอเคครับผมเบอร์เลี้ยวซ้ายนี้เลี้ยวซ้ายนี้ยื้อโอ้โหอันนี้เบรกด้วยเลี้ยวด้วยนะอันนี้เบรกด้วยเลี้ยวด้วย มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม มันก็จะตรงว่าพอเราปล่อยเบรกมันก็จะเลี้ยวได้ปกตินะครับ เฮ้ยรู้จักจอด รถมาก็รู้จักจอดหน่อยดิน้องโอ้ย จะผ่ามาอย่างเดียวอะไรของพี่แกครับนี่ รถจอดเอ้ยรถมาก็จะวิ่งมาอย่างเดียวอะไร โอ้โห ไปฝั่งนี้โอเคไป โอ้ ไปไปครับผมไปครับจวดจวดครับผมสิ่งจวดจวดโอ้โห แม่บุญ ไฟเขียวผมไฟเขียวผ่านได้ผมไฟเขียวผ่านได้นะครับมาไฟเขียวโชคดียังไม่มีแต่ไฟเขียว <laughs> นะผมก็เบรกตรงนี้ผมแล้วก็แมคโครมายกลงนะครับเหมือนเดิมครับผมเบรกเอียกนะผมก็ เดี๋ยวคลิปยกลงก็อาจจะเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าคลิปนี้ก็ย้ายให้ดูเฉยๆนะผมก็ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาลุยกันต่อแล้วกันนะผมก็เราอ่านได้กี่นาทีแล้วเนี่ย9 นาทีแล้ว10 นาทีโอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมายกลงแล้วก็เอาลงหลุมเลยครับผมนะครับแล้วก็เป็นว่าจบพิธีครับผมก็เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมสวัสดีครับ